สวัสดีค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินโชคลาภและก็ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ ไว้ดูกันเป็นแนวทางนะคะ ยังคงเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่ดังนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ แม่หมอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ทั้ง กดติดตามกดไลค์กดแชร์ รวมถึงคอมเมนต์ต่างๆนะคะ บางท่านก็สวัสดีกันเฉยๆก็มีก็อุ้ยดีนะคะ ดีใจยังอุตส่าห์สวัสดีกัน ท่านที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ฝากด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็จะได้ให้กำลังใจกัน คนเกิดวันจันทร์มาเริ่มที่การงานกันก่อนนะคะ การงานคนเกิดวันจันทร์พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง บางทีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรากังวลใจนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคุณกังวลใจเพราะว่าอาจจะคิดมากไปเองด้วย ต้องขอใช้คำว่ามโน <laughs> เรามโนเยอะ อาจจะเป็นว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นนะคะ บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ งานที่ทำอยู่นะอาจจะบางท่านมีเกณฑ์ว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนงานหรือเปล่า หรือมันมีความรับผิดชอบใหม่ๆ หรือเราจะได้ทำอะไรใหม่ๆ บางทีมันมีโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ที่คุณจะเริ่มทำจะเริ่มลงมือ ซึ่งคุณค่อนข้างกังวลใจว่ามันจะสำเร็จไหมเราจะทำได้หรือเปล่านะคะ ต้องบอกว่าไม่ต้องคิดมากนะ คุณคิดมากไปเองนะคะทำใจให้สบายๆ เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะ ตัวคุณเองคุณสามารถจัดการได้ทุกอย่างนะคะ คนรอบข้างพร้อมจะให้ความช่วยเหลือด้วย อาจจะเป็นหัวหน้าอาจจะเป็นคนในครอบครัวนั้นเน้นที่ผู้หญิงนะคะนะคนรอบข้างคุณไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะคอยช่วยเหลือจะช่วยคุณแก้ไขปัญหาแล้วด้วยศักยภาพคุณเองด้วยนะคะ แต่ขอว่าให้เราบางทีเรื่องไหนบางเรื่องที่ต้องตัดสินใจด้วยความเด็ดขาด เราก็ต้องเด็ดขาดไม่อลุ่มอล่วยนะคะ ใช้เหตุใช้ผลให้เยอะๆแล้วก็ผลักดันตัวเองให้กระตือรือร้นมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างความสำเร็จรอคุณอยู่ข้างหน้า แต่ว่าปัญหาเราคือบางทีเราไม่กล้าเรากลัวนะแค่นั้นเองค่ะ เรื่องอื่นคุณไม่ต้องกังวลใจนะ คนเกิดวันจันทร์อนาคตมันดีอยู่แล้ว อนาคตของคุณมันมีความสำเร็จ เพียงแต่บางทีเราต้องมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดอันนี้ต้องหยุดทำไหมหรือจะต้องไปทำอะไรอย่างอื่น งานบางอย่างคุณอาจจะทำมานาน แล้วคุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่สำเร็จสักทีนู่นนี่นั่น มันกำลังจะสำเร็จแล้วรออีกแป๊บเดียวนะคะ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้แหละความสำเร็จมาแน่นอนนะคะ มันมีไพ่ของความสำเร็จ มันมีไพ่ของความสุข มันมีไพ่ของสิ่งดีๆ ที่มันจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าบางทีคุณจะต้องจัดการบางสิ่งบางอย่างด้วยความเด็ดขาดก่อนแค่นั้นเองนะคะ อย่าคิดมาก คือทุกอย่างมันอยู่ในความคิดของคุณหมดเลย คือมันไม่ได้มีสถานการณ์ที่มันเลวร้ายมาก แต่ว่าเราไปคิดว่ามันจะเลวร้ายเนาะ มาดูการเงินกันบ้างค่ะ การเงินนะคะ โอเค การเงินในเดือนพฤษภาคมนะคะ ถือว่า คนเกิดวันจันทร์นะคะ เงินที่ควรจะมามันก็มานะคะมาตามผลงานของเราคุณขยันเงินมันก็จะมาเต็มๆนะคะแต่ทีนี้ถามว่าแล้วคุณจะขยันไหมอ่ะ <laughs> ก็ขยันอยู่คุณหาเก่งนะหาเงินเก่งนะขยันขันแข็งแต่ว่าก็ใช้เก่งด้วยปัญหาคือใช้เก่งด้วยนี่แหละนะใช้ตามใจจังเลยนะบางท่านนะคะอาจจะวางแผนเที่ยวนะบางคนเที่ยวธรรมชาติเที่ยวทางไกลบางคนเที่ยวกลางคืนนะคะคือเราชอบอะไรแบบนี้ในช่วงพฤษภาคมมันจะมีงานพวกอย่างเงี้ยหรือบางทีก็เพื่อนชวนเที่ยวอะไรเงี้ยก็จะมีต้องจ่ายไปนะคะแต่ทีเนี้ยบางท่านก็อาจจะมีเรื่องของหนี้สินเข้ามานะคะทำให้คุณต้องเร่งหาเงินคุณหาเงินเก่งนะแต่ถ้าสมมติว่าพอคุณหาเงินเก่งแล้วถ้าคุณใช้น้อยลงนิดนึงนะคะมีวินัยในการใช้เงินหน่อยวางแผนดีๆหน่อยเดี๋ยวโอ๊ยไปโลดนะคะและนี่เรื่องเด่นอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนเกิดวันจันทร์นะเด่นมากๆคือดวงคุณพฤษภาคมนี้เด่นในเรื่องของ ถ้าคุณเดือดร้อนอุ้ยคนช่วยเหลือเนี่ยเต็มเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นคนในครอบครัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกคนเอ็นดูพร้อมที่จะให้การสนับสนุนพร้อมที่จะให้ช่วยเหลือพร้อมที่จะช่วยเหลือคุณเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าใช้เยอะฉันก็มีใช้เดือดร้อนฉันก็มีคนช่วยนะคะถือว่าดีมากๆเลยคือการที่มีคนรักมีคนเอ็นดูเนี่ยมันจะทำให้เราทำอะไรมันก็ดีไปหมดแหละมันไม่เดือดร้อนนะคะทีนี้มาดูเรื่องของโชคลาภกันบ้างโชคลาภต้องบอกว่า โชคลาภมันก็จะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือมาจากคนอื่นๆคนรอบข้างที่ให้ความช่วยเหลือนั่นแหละก็ถือเป็นโชคนะคะทีนี้ในเรื่องของการเสี่ยงโชคล่ะนะการเสี่ยงโชคมันไม่เด่นนะคะระวังให้ดีว่าเราหวังเยอะไงคือบางท่านอันนี้ฉันจะโปะบ้านแล้วเนี่ยจะมีแบบว่าจะได้เงินก้อนใหญ่ไหมเนี่ยกะจะเสี่ยงโชคนะซื้อสักชุดอะไรอย่างเงี้ยอยากขนาดนั้นเลยนะคะกลัวเสียเยอะไม่ใช่อะไรแต่ทีนี้อ่ะด้วยดวงการเสี่ยงโชคไม่โดดเด่นอ่ะไม่เป็นไรนะเราก็เล่นกันพอสนุกสนุกซื้อกันใบสองใบก็พอทีนี้มีอะไรที่จะพอแบบว่าเสริมดวงโชคลาภเราได้บ้างไหมนะคะเสริมดวงโชคลาภก็จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็คนในครอบครัวนะคะเน้นที่คนในครอบครัวแล้วก็บางทีเราซื้อ สลากกินแบ่งอะไรพวกเนี้ยเราซื้อลอตเตอรี่เราก็ซื้อช่วงที่เราเดินทางไปทำงานนะคะอันนี้ก็จะช่วงของการเดินทางมันมีไพ่การเดินทางเข้ามานะคะนั่นหมายความว่ามันอาจจะมีแบบส่วนในการเสริมดวงโชคลาภเราได้แล้วก็อาจจะเป็นอายุของผู้ใหญ่ในบ้านประมาณนี้ก็ได้หรือบางทีอาจจะเป็นลูกหลานบริวารที่ช่วยไปซื้อให้เลขไหนดีลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะ ช่วยเสริมกันเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะก็ฝากกันนะคะคนเกิดวันจันทร์ให้กำลังใจก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะ ต่อไปมาดูความรักกันเริ่มที่คนโสดนะคะ คนโสดวันจันทร์พฤษภาคมนี้นะคะความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เปิดการงานก็ได้9ดาบ มันเป็นช่วงที่คุณคิดมากจริงๆนะเนี่ยคนเกิดวันจันทร์มันเป็นช่วงที่ คุณเนี่ยอ่อนไหวนะคะอ่อนไหวมากกว่าปกติในทุกเรื่องการงานก็อ่อนไหวนะความรักก็อ่อนไหว อาจจะเป็นเพราะว่า บางทีเรื่องราวเก่าๆความสัมพันธ์เก่าที่มันจบไปแล้วแล้วมันยังสดๆร้อนๆอยู่นะคะบางท่านจบไปนานแล้วแต่ยังเข็ดอ่ะฉันยังเข็ดนะการที่จะให้ฉันเริ่มต้นใหม่มีใครสักคนเนี่ยมันยากจังเลยไพ่ของคนโสดวันจันทร์ต้องบอกว่าบ่งบอกสภาวะที่คุณต้องการเวลามากกว่านี้ในการที่จะเยียวยาหัวใจตัวเอง แผลยังไม่หายหัวใจยังไม่หายดียังคงวุ่นวายใจกับเรื่องราวเก่าๆถามว่าคุณคิดถึงการกลับไปไหมไม่ คุณไม่คิดถึงการกลับไปคุณพยายามจะ move on แต่ว่ามันต้องใช้เวลามากกว่านี้เนาะให้กำลังใจคนโสดวันจันทร์นะคะเหนื่อยจังเลยนะมันเป็นช่วงเดือนพฤษภาคมที่คุณต้องพักกายพักใจพักให้เยอะๆไม่ต้องพยายามผลักดันตัวเองว่าเอ้ยเนี่ยฉันต้องไปคุยกับคนนั้นฉันต้องอย่างงู้นอย่างนี้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าเราพยายามที่จะดูแลชีวิตดูแลหัวใจเราแล้วก็มองไปถึงการคือพยายามที่จะแบบออกไปพบเจอผู้คนบ้างอย่าเก็บเนื้อเก็บตัวจนเกินไปเพราะตอนนี้คุณไม่อยากไปเจอใครเลยบางทีเพื่อนฝูงนัดกันก็ไม่อยากพอเราอยู่คนเดียวมากๆเนี่ยมันจะจมนะคะจมอยู่กับความคิดจมอยู่กับความเศร้าจมอยู่กับความผิดหวังของตัวเองแล้วมันจะก้าวไปได้ยากนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรนะพอเข้าช่วงปลายเดือนพฤษภาคมอาจจะเริ่มเข้มแข็งมากขึ้นแล้วเริ่มจะแบบว่าฉันจะปล่อยวางอดีตและฉันพักพอละช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะจะซบเซาไม่ได้ <laughs> จะหงอยเหงาเศร้าสร้อยเยอะหน่อยแต่ว่าไม่อยากให้เศร้านะคะอยากให้ตั้งสติดีๆแล้วก็ทำตัวให้สนุกสนานนะไปเจอเพื่อนเจอฝูงออกไปข้างนอกบ้างเนี่ยมันจะช่วยให้เราหายดีขึ้นหายดีเร็วขึ้นนะคะเข้มแข็งให้เยอะคุณมีความเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดอย่าอยู่คนเดียวบ่อยๆนะคะ กินให้ได้นอนให้หลับด้วย เอาล่ะมาดูคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยขอพูดถึงคนเกิดวันจันทร์ที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วนะคะ คนเกิดวันจันทร์ที่แบบว่ารักกันดีกับแฟนอยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ พฤษภาคมนี้ยังดีนะคะก็ดีนะมีเรื่อง รักกันดีนะคะรักกันดีแกก็ได้พูดได้คุยกันแต่ว่ามีเรื่องที่ต้อง คือในเมื่อมันดีอยู่แล้วเราก็ต้องบอกเคล็ดนะคะหรือแนะนำคำแนะนำจากหน้าไพ่ว่าทำยังไงมันถึงจะดียิ่งขึ้นนะคะสิ่งที่ต้องไม่หลงลืมคือคุณทำงานเยอะแฟนทำงานเยอะและความสัมพันธ์มันจะกลายเป็นเจอก็ได้ไม่เจอก็ได้คุยก็ได้ไม่คุยก็ได้ไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่คุยกับแฟนเราเดี๋ยวคนอื่นจะมาคุยกับแฟนเรานะคะและจะกลายเป็นอุ้ยต้องมาระแวงกันช่วงที่คุณไม่มาเธอไม่มาเจอฉันเธอไม่ว่างเนี่ยไม่ว่างจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะเข้ามาคุยเดี๋ยวมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าทางคุณหรือทางเขาเพราะฉะนั้นนะคะหาเวลานะเจอได้ต้องเจอนะคะว่างแป๊บหนึ่งต้องคุยต้องส่งสติกเกอร์แล้วก็ต้องเจอกันด้วยนะคะถ้าใครคิดว่าพฤษภาคมนี้ไม่เป็นไรเจอกันน้อยๆก็ได้ไม่ได้นะคะคุณต้องหาวันว่างที่ตรงกันนะคะใช้เวลาร่วมกันคือมันมีความไม่มั่นคงอยู่นะคะมีความไม่มั่นคงอยู่เพราะว่าคุณไม่ค่อยสนใจกันคุณไม่ค่อยแบบว่าคือมันยังไม่ลงตัวในเรื่องของเวลานะคะต่างคนต่างยุ่ง บางทีเราอยากคุยเราอยากเจอแต่แฟนไม่ว่างนะคะก็อะไรอ่ะนะบางทีพอเราว่างอ่ะแฟนไม่ว่างนะ มันจะสลับกันนะคะเขาว่างแต่เราไม่ว่างประมาณเนี้ย เอาเป็นว่าหาเวลาเจอกันคุยกันให้เยอะแล้วทุกอย่างจะดีมากแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะคะ <laughs> โอ้ยเริ่มรัวถ้าจะให้ดีก็มีเซอร์ไพรส์บ้างนะคะก็จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นหวานชื่นขึ้น ทีนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ที่มีปัญหากันมาก่อนนะมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ครึ่งเดือนแรกก็จะยังทรงๆนะคะมันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นชัดเจนมากแต่ว่าคุณยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์คุณได้อยู่แล้วนะคะครึ่งเดือนแรกก็จะส่องกันไปส่องกันมาอีโก้จัดฉันไม่ทักก่อนหรอกเธอแล้วก็บางทีพอเราไม่ทักเขาเราว่าเราไม่ผิดเขาเองเขาก็คิดว่าเขาไม่ผิดหรือบางทีเขาคิดว่าเขาผิดแต่ว่าด้วยอีโก้จัดๆเขาไม่ทักหรอกประมาณเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงกลางเดือนพฤษภาคมทำให้คุณสองคนนะคะอาจจะเป็นคุณทักเขาหรือเขาทักคุณก็ได้มีเกณฑ์จะได้พูดได้คุยกันนะคะช่วงสัปดาห์กลางๆเดือนนะคะจะได้พูดได้คุยได้เจอนะคะแล้วก็สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ต่อไปได้สบายใจมากขึ้นถามว่าเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ มันอยู่ที่ปัญหาแต่ละคนบางทีถ้าปัญหาจุกจิกเล็กน้อยแค่ไม่พอใจกันเล็กน้อยแล้วงอนๆกันอะไรเงี้ยก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องลดอีโก้ของเราลงนะคะลดอีโก้ของเราลงคือถ้าสมมติว่าเรารออย่างเดียวแล้วเรารู้ว่านิสัยแฟนเราอีโก้จัดสงสัยเฉยแน่ๆเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นฝ่ายรุกเป็นฝ่ายที่ หาวิธีที่จะได้พูดได้คุยกับเขานะคะอีโก้จัดหรือทิฐิสูงเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดี นะแต่เราไปบังคับให้เขาลดทิฐิเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องลดทิฐิของเราเองนะคะบางทีต่อให้เราไม่ผิดเรารู้ว่าเราไม่ผิดแต่ว่าก็รู้อยู่ว่าเราก็รักเขาเขาก็รักเราแล้วจะต้อง มาแบบว่าอยู่เฉยๆทรมานใจทำไมนะลองคิดดูนะคะ ช่วงกลางเดือนนะคะมีโอกาสดีมากๆที่จะได้พูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิมนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ให้กำลังใจกันโอกาสหน้านะคะดวงประจำมิถุนายนพอเข้าพฤษภาคมแม่หมอจะทำคลิปมาให้ดูกันล่วงหน้านะคะรอติดตามกันนะคะขอบคุณที่ ติดตามกันมาตลอดนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ